เอ็งมีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนาย แต่ถ้าเอ็งร่วมมือกับข้า ข้าจะช่วยเอ็ง
ถ้ามึงโกหกไปแต่คำเดียวนะ มึงตาย มึงลองว่าไปดิ ไอ้คนไหนเซียนที่สุด เพราะว่าไอ้คดีที่มึงก่อไว้เนี่ย โทษฐานยิงเป้าเลยนะมึง
โอ้ ลุงตา ที่ปื๊บปูไปอ่ะปื๊บไม่ได้โม้ แต่ตาหมดก็หนมได้เนี้ยแต่โตตีเดียวต้องปอละ เดี๋ยวป้าเหนียวเลย
มึงจะเหนียวใคร
เลอเล่นเด้อ
วอนนะไอ้นี่วอนนะ ตบเบ้า
ตาบอกแล้วตาปล่อยไหม
เอ็งว่าอะไรนะ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พูดช้าๆชัด
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
ๆเฮ้ย มันพูดว่าอะไรอ่ะ
จากแล้วบ่ฮู้
อืม
มึงพูดใหม่ดิช้าๆชัดๆ
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม ตาบอกแล้วตาต่อยไหมตาบอกแล้วตาบอกแล้วตาต่อยไหมแล้วตาปล่อยไหมตาบอกแล้วตาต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 ่อยไหม
มึงพูดว่าอะไรฮะกูใช้เวลากับมึงเนี่ยหลายชั่วโมงแล้ว พูดว่าอะไร
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
มึงกวนตีนกูเหรอฮะ ใครจะต่อยมึงกูอยู่เนี่ยใครต่อยไม่ได้
ไม่ ตาหลอกแล้วตาต่อยไหม
โถ่ไอ้ควาย ถ้ามึงไม่บอกนะคืนนี้มึงนอนเนี่ย
ตาบอกแล้วตาต่อยไหม
พี่ มันบอกว่า ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหม
ถ้าบอกแล้วจะปล่อยไหม เออโถ่ไอ้กล้วยทอด เฮ้ย ถ้ามึงบอก กูจะปล่อย เอ้า